สมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวงเวียน แล้วก็จะมีต้นก้ามปูหรือที่เราเรียกว่าต้นฉำฉาใหญ่ครับตรงนี้ แล้วก็มีชิงช้าให้เรามาเล่นกัน หลังจากนั้นนะครับ สิ่งต่างตรงนี้ ก็ถูกเปลี่ยนแปลงไป ต้นก้ามปูต้นนั้นเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว ในปีนั้นเนี่ยนะครับเป็นปีที่มันมีแมลงมันมีตัวด้วง ที่มันลง เจาะใน ต้นฉำฉาหรือต้นก้ามปูเกือบทุกที่ในเขตเมือง เพราะต้นนี้ครับถูกตัวด้วงนั้นเจาะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าใบก็กลายเป็นสีเหลืองกิ่งก็เริ่มจะหักลงมา จนกระทั่งรู้ว่า มันตายแน่นอนแล้ว ก็ได้ให้ทางกองช่างตัดออกไปผมถูกด่าเยอะเลยครับ บอกว่าเนี่ยมาทำลายต้นไม้ต้นไม้ก็ใหญ่โตอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่ควรจะทำลาย แต่ที่จริงไม่ใช่ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหากว่า ผมไม่ตัด แต่ถ้าหากว่ากิ่งไม้หล่นลงมา โดนรถยนต์โดนรถจักรยานยนต์หรือโดนผู้คนบาดเจ็บล้มตาย คุณรับผิดชอบไหมทำสัญญากันเขาบอกเขาไม่เอาอ่ะบอกถ้าคุณไม่เอาผมตัด ก็เลยตัดต้นนั้น ต้นก้ามปูต้นใหญ่นั้นออกไป หลังจากนั้นครับมาถึงสมัยของผู้ว่าประสิทธิ์โอสถานนท์ ประวัติความเป็นมาของกระบี่นั้นตั้งแต่ของเมืองปากาไสซึ่งคนที่นครศรีธรรมราชนะครับ เขาข้ามป่าข้ามภูเขามาและมาตั้งพระเนียดจับช้างแล้วก็เอาช้างนั้นกลับไปนครศรีธรรมราชและบางส่วนก็ส่งไปขายอินโดนีเซียขายอินเดีย ทีนี้บอกว่ากระบี่นั้นเกิดจากช้าง กระบี่นั้นเกิดจากช้าง เพราะช้างที่สำคัญนั้นของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือช้างเผือกนั้นพระเศวต อดุลยเดชพาหนก็ได้มาจากกระบี่ที่นี่ก็คือลำทับ แล้วก็ทูลเกล้าถวายในปี 2502 เพราะฉะนั้นท่านบอกว่ากระบี่เกิดจากช้าง ก็เลยมีการสร้างโขลงช้างไว้ที่นี่จึงเป็นที่มาว่ากระบี่ต้องมา กระบี่ต้องมา ทีนี้เมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วณวันนี้เนี่ยคนที่ผ่านไปผ่านมานี่เขาเห็นว่าช้างนั้นเนี่ย มาอยู่ตรงนี้แล้ว ก็น่าจะมีการสักการะการบูชา ก็เนี่ยเอาพวงมาลัยเอาน้ำแดง มาบูชา ก็อันนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นความเชื่อแต่ที่จริงแล้ว ก็มันก็เป็นปัญหาก็คือว่าเมื่อมาบูชาแล้วมาไหว้แล้วสิ่งที่เหลืออยู่ตรงนี้ครับ นั่งเที่ยวเดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมา มันก็มีปัญหาก็คือมันกลายเป็นขยะเพราะเรื่องนี้ฝากไว้ด้วยครับว่าจะแก้ไขอย่างไร